แล้วก็บ้านข้างหน้านะถูกไหมเป็นเป็น บ้านติดต่อกันนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านหมายให้ฟังแล้วก็ให้อ่านเองนะครับ หมายค้น เดี๋ยวให้ดูพร้อมกันนะครับเดี๋ยวให้อ่านเองด้วยหมายค้นศาลจังหวัดสมุทรปราการที่ หกห้าเจ็ดทับสองห้าหกแปด ลงวันที่สิบเก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับความอาญา ร้อยตำรวจโทอภิเดชรอดขำ หมายถึงผู้กำกับการ สืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการผู้ร้องผู้ขอหมายนะครับ ด้วยศาลมีเหตุสมควรให้ค้นบ้านเลขที่ตำบล บ้านละกาดอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ ตามภาพถ่ายและแผนที่สังเกตแนบท้ายอันนี้คือภาพถ่ายบ้านถูกไหมตรงนะครับ ตรงนะโอเค นะครับวัตถุประสงค์ เพื่อพบและยึดสิ่งของอาวุธปืน ลำกล้องปืนดัดแปลงและสิ่งของผิดกฎหมายนะครับ
ทองด้วยนะจ๊ะ เลยร้าน
มีเพื่อนไหม
เนี่ยผมยัง
เดี๋ยวรอ
ต้องเปิดทั้งหมดเลย
อยากได้อันนี้ต้องมีสว่างใช่ปะ
รูมันใหญ่รู มันตกข้างล่าง
เมื่อกี้มันตกตรงนี้
เราโอเค
ควักออกมาเลย
อะไรสองบาท เสียว
สอง
ก็เลยเดี๋ยวจะเอามันพาไปดูดูของพูด
อันไหน
เหลือตู้ใต้ครับตัวไหน
มาจดด้วยนะแกไปเอาแฟ้มมาจด
ร้อยกว่าเส้นมันจะไม่เหลือแค่นี้หรอก คนเรา
ตู้อื่นยังไม่ได้เปิดนะเนี่ยข้างล่างเนี่ย
ระวังถ่ายรูป เฮ้ย
ครับครับ
จะขออีกอันนึง
ครับ เดี๋ยวรอรถ ตึกตึกจังหวัดพี่
ข้างไหนครับ ข้างไหนครับ
ภาคกลางไปนะเป็น
ตรงเลย